สวัสดีค่ะ พบกับช่องอุ้มอะตอมพาเที่ยวนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ขอนแก่นค่ะ คลิปนี้นะคะ ไม่มีอะตอม เพราะว่าอะตอมติดเรียนนะคะ วันนี้เราจะมาทำบุญ9วัดกัน เสริมสิริมงคลนะคะ เดือนอ้ายรับปีใหม่ค่ะ ไปค่ะ อันนี้เราอยู่ที่หน้าสถานีรถไฟขอนแก่นค่ะ ยัง ไปค่ะ
ในวันที่ 2 ถึง 7 ธันวาคม ปี 2567 โปรโมชั่นภายในงาน รถจักรยานยนต์ฮอนด้าทุกรุ่น เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้น
ไปค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอ้ มองไม่เห็น
และของแถมราคาถูกเพียบ
ตรงนี้แค่สถานที่แรกนะคะ ของจังหวัดขอนแก่นที่เรามา ไปกันต่อค่ะ ทุกคนมาถึงแล้วค่ะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่2นะคะ ประจำจังหวัดขอนแก่น ถ้ามาขอนแก่นต้องมาสักครั้งนะคะ มากราบสักการะ ขอพรพระอนุสาวรีย์พระนครศรีบริรักษ์ หรือเพี้ยเมืองแผ่นเจ้าเมืองขอนแก่นนะคะ ท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดขอนแก่นนะคะ สถานที่ร่มรื่นร่มเย็นนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ สักการะหลวงพ่อพระลับ ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาที่ วัดธาตุพระอารามหลวงนะคะ เราจะเข้ามากราบสักการะขอพร หลวงพ่อพระลับกันนะคะ เราจะเข้าไปในพระอุโบสถไปสักการะหลวงพ่อ พระเจ้าใหญ่นะคะข้างในอุโบสถค่ะ ทุกคน สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถัดไปนะคะ เราจะมาสักการะเจ้าพ่อมเหสักนะคะ ไปกันค่ะ เรายังอยู่ที่เดิมนะคะ ริมบึงแก่นนครนี่ค่ะทริปนี้ยาวค่ะ ไปกันค่ะ มีประวัติศาสตร์เก่าแก่นะคะ ศาลเจ้าพ่อมเหสักตรงนี้ ไป
ห้องน้ำด้วย
เราจะขึ้นชั้นบนกันนะคะ ของวัดหนองแวงค่ะ ไปค่ะ มี 9 ชั้นนะคะ เจอกันชั้นบนนะคะ พูดว่าอะไรเดี๋ยวก่อนสิ พูดกันก่อน ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่ 9 นะคะ ของวัดหนองแวง ชมวิวทิวทัศน์ของเมืองขอนแก่นนะคะ วัดหนองแวงเป็นพระอารามหลวงนะคะ เห็นทั่วกันเห็นวิวแก่นนครด้วยค่ะ เราขึ้นมาสักการะพระบรม สารีริกธาตุด้านบนนะคะ ที่ชั้น 9 กัน เดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ถัดมานะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดกลางค่ะ ภายในวัดร่มรื่นนะคะ เราจะมาสักการะหลวงพ่อพระใหญ่กันนะคะ นี่ค่ะ ภายในอุโบสถนะคะ ไปกันค่ะ เอาลืมสวัสดี ลืมสวัสดีไกด์เลย วัดมีความร่มรื่นนะคะ อากาศดีค่ะ เย็นสบาย ภายในอุโบสถนะคะ หลวงพ่อพระใหญ่นะคะ วัดกลางเมืองเก่า ถัดจากด้านอุโบสถไปฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเป็นเจดีย์นี้นะคะ เจดีย์บูรพคณาจารย์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะคะ ไปค่ะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ด้านในจะมีพระบรมสารีริกธาตุนะคะทุกคน ขออนุญาตนะคะ เข้ามาเย็นมากเลย ขออนุญาตนะคะ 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 ขออนุญาต ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ภายในวิหารนะคะ สวยสดงดงามมากเลยค่ะทุกคน มาทำบุญกันเยอะๆนะคะ ขออนุญาตนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดศรีนวลนะคะ ถวายสังฆทานทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมศาลหลักเมืองเก่าแก่ด้วยนะคะ อยู่ที่วัดศรีนวล มีประวัติยาวนานค่ะ วัดมีความร่มรื่นร่มเย็นนะคะ ทำบุญกันเยอะๆ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ตอนนี้ทางวัดมีการต่อเติมอาคารด้วยนะคะนี่ นี่ค่ะ มาแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ หลักเมืองเก่าแก่นะคะ เป็นหลักเมืองเดียวกันกับที่ใช้เป็นศาลหลักเมืองของจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็อำเภอชุมแพมีประวัติยาวนานทุกคน จากที่เราศึกษามานะ นี่ค่ะ นี่ตัวพระอุโบสถนะคะ นี่ค่ะ มาทำบุญมาขอพรกันเยอะๆทุกคน นี่ค่ะ นี่เป็นด้านในของบริเวณพระอุโบสถนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวอุ้มอะตอมพาไป ของเพจมีความใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรายังหาทางเข้าไม่เจอแล้วทุกคน นี่ก็กองเพลนะคะ ไปค่ะ เข้ามาถึงข้างในพระอุโบสถแล้วนะคะทุกคน นี่นะคะภายในพระอุโบสถนะคะของวัดศรีนวลนะทุกคน มาทำบุญกันเยอะๆค่ะ ตรงนี้ เราจะมาสักการะพระสักยมุนี ศรี พัทโคนะคะ แล้วก็นมัสการรอยพระพุทธบาท แก่นธนสารนะคะ อยู่ด้านหลัง ของพระประธานนะคะ ไปกันค่ะ ตรงนี้เป็นรอยพระพุทธบาทนะคะ นี่องค์เหมือนของหลวงพ่อโตนะคะ นี่นะทุกคน เป็นวัดเก่าแก่เลยนะคะ คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดขอนแก่นมาเลยนะเนี่ย พระพุทธรูปนะคะทุกคน มานั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระกันทำบุญกันค่ะ เดี๋ยวขอกราบพระก่อนนะคะ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ 9 แล้วนะคะ เป็นเทวสถานเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน นี่ค่ะ ทางเข้านะคะ เราจะมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันนะคะ จีนจีนค่ะ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนขอนแก่นนะคะ หนานหนิง เทศบาลนครขอนแก่นค่ะ เราจะมาสักการะเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ไปค่ะ ไปกับไกด์นะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ไกด์ของเรา องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะ จัดแบบจีนเลยนะคะทุกคน ไปค่ะ วันนี้เรา on tour มาครบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ 9 ของจังหวัดขอนแก่นกันแล้วนะคะ ทุกๆที่ที่ไปทุกๆที่จะมีเรื่องราวนะคะ ทุกคนสนุกมากเลยค่ะ ถ้าใครแวะมาขอนแก่นนะคะต้องมาค่ะ สถาปัตย์ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นเสาโรงเรือนจัดสวนนะคะ จะเป็นสถานที่แบบจีนทุกอย่างนะคะ ตรงนี้ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะ ลานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ อันนี้จะเป็นเทพไทเจียนะคะ มาขอพรกันได้เยอะนะคะ สำเร็จหน้าที่การงานค่ะ ส่วนด้านหน้าเหล่านี้จะเป็นองค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ตามประวัตินะคะสร้างมา 2545 นะคะ องค์เจ้าแม่กวนอิมสลักด้วยหินสีเหลืองนะคะทรายทอง แต่ปัจจุบันนี้นะคะ ได้มีการบูรณะนะคะเรื่อยมา ตอนนี้องค์ท่านจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ถ้ามองด้วยระดับสายตาจะเป็นสีขาวมุกนะทุกคน ไปค่ะ ทุกคนมาเที่ยวตามเราได้นะคะ ลานพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมตรงนี้ก็จะอยู่รอบริมบึงแก่นนครนะคะ นี่ค่ะวิวทิวทัศน์นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมให้ทั่วนะคะ ทริปนี้ของเรามาครบเลย 9 ที่นะคะ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประจำเมืองขอนแก่นนะคะ นี่ค่ะ ริมบึงแก่นนครนะคะ ทุกคนเที่ยวตามไม่ได้ยากเลย ง่ายค่ะวิวทิวทัศน์ก็สวยงาม แนะนำทุกคนนะคะ นี่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ มาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ อันนี้เป็นที่ที่ 9 นะคะ ไปค่ะ สนุกค่ะ แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะอุ้มอะตอมฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะ เป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ